การอธิษฐานที่ไม่ได้ไม่เลิก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงรายการพระคัมภีร์มีชีวิตนะคะ ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เอ็มได้ผลิตถ้อยคำของพระเจ้านะคะ ที่จะหนุนใจพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ EP แรกนะคะ ที่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ พี่น้องน่ารักมากๆ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะสำหรับ EP ที่ 2 นะคะเอ็มก็มีเรื่องราวที่จะทำเรื่องราวในพระวจนะคำของพระเจ้า จากเรื่องที่ยากเป็นเรื่องง่ายและให้กลายเป็นเรื่องสนุกนั่นเองพี่น้องสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องได้นะคะ ซึ่งหัวข้อวันนี้ค่ะพี่น้องที่เอ็มอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ ใช้หัวข้อที่มีชื่อว่าคำอธิษฐานที่ทำให้เห็นการอัศจรรย์นะคะ <laughs> พี่น้องคะแน่นอนพูดถึงการอธิษฐานเราทุกคนนะที่เป็นคริสเตียนเนาะหรือว่าคริสตชนนะคะ เราทุกคนต้องมีประสบการณ์ในการที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคริสเตียนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นพระเจ้านะคะ พระเจ้าไม่ได้มาเป็นในรูปของบุคคลนะคะ ที่เราจับต้องและก็มองเห็นได้แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงตอบคำอธิษฐานของเราการอธิษฐานเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเรากับพระเจ้าให้เราได้มีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะ ดังนั้นการอธิษฐานเนี่ยจึงเป็นเปรียบเสมือนการหายใจของคริสเตียนนั่นเองนะคะหายใจฝ่ายวิญญาณนะคะ คริสเตียนทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ในการอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างแน่นอนนะคะ แต่เป็นที่น่าสงสัยก็คือว่าคำอธิษฐานของเราเนี่ยเราจะอธิษฐานแบบไหนนะคะคำอธิษฐานของเราเนี่ยถึงสามารถที่จะทำให้เห็นการอัศจรรย์นะคะ พูดถึงการอัศจรรย์แน่นอนก็จะต้องเป็นเรื่องราวที่มนุษย์ทำไม่ได้นั่นเองเป็นเรื่องที่มันเหนือในสิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่องของการอัศจรรย์ พี่น้องคะถ้าพี่น้องเป็นคนหนึ่งที่อยากได้รับคำตอบจากพระเจ้า อยากได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า พี่น้องชม EP นี้มาถูกต้องแล้วอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเอ็มก็มีเรื่องราวในพระวจนะคำของพระเจ้า พูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ ที่เขาได้อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเขานะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าบุคคลนี้เป็นใครนะคะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันนะคะ วันนี้เอ็มจะแบ่งปันจากพระคัมภีร์นะคะ ในพระธรรมมาระโกค่ะพี่น้องบทที่ 10 ข้อที่ 46 ถึงข้อที่ 52 นะคะ เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตอ่านพระคัมภีร์ให้พี่น้องฟังนะคะ ฝ่ายพระเยซูกับสาวกมายังเมืองเยริโค และเมื่อพระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคกับพวกสาวกและประชาชนเป็นอันมาก มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อบาทิเมอัส ซึ่งเป็นบุตรของทิเมอัส นั่งขอทานอยู่ที่ริมหนทาง เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด มีหลายคนห้ามให้เขานิ่งเสีย แต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดประทับยืนอยู่ แล้วตรัสสั่งให้เรียกคนนั้นมา เขาจึงเรียกคนตาบอดนั้น ว่าแก่เขาว่าจงชื่นใจและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกเจ้า คนนั้นทิ้งผ้าห่มเสียลุกขึ้นมาหาพระเยซู พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่าเจ้าปรารถนาให้เราทำอะไรให้เจ้า คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าขอโปรดให้ตาของข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสแก่เขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายปกติแล้ว ในทันใดนั้นคนตาบอดนั้นก็เห็นได้และได้เดินทางตามพระองค์ไปนะคะ ในพระวจนะคำตอนนี้ก็คือจะพูดถึงชีวิตของชายตาบอดก็คือบาทิเมอัสนั่นเองนะคะ ชายตาบอดบาทิเมอัสเนี่ยอาชีพของเขาในตอนนั้นก็คือเป็นขอทานนะคะ เขาขอทานอยู่ที่ริมประตูเนาะในระหว่างนั้นที่พระเยซูคริสต์แล้วก็สาวกนะคะ เดินทางไปยังเมืองเยริโค และตอนที่พระองค์กำลังเดินทางกลับจากเมืองเยริโคนะคะ ก็ได้พบเจอกับบุคคลบุคคลหนึ่งก็คือบาทิเมอัสที่กำลังขอทานอยู่ณตอนนั้นพระคัมภีร์เนี่ยก็ได้บันทึกว่ามีฝูงชนอย่างมากมาย ตอนนั้นคือพระเยซูก็คงฮอตมากๆเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าชื่อเสียงของพระเยซูการอัศจรรย์ของพระเยซูสิ่งที่พระเยซูเนี่ยได้กระทำเนี่ยได้ดังมากมายนะคะ ถ้าเทียบความฮอตอาจจะเปรียบเสมือนกับในสมัยนี้ก็อาจจะเหมือนลิซ่าก็ได้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่าใช่ไหมหรือว่าคอนเสิร์ตของลิซ่าลิซ่าปล่อยเพลงใหม่โอ้โหยอดวิวถล่มทลายมากภายใน1ชั่วโมงคือเป็นอะไรที่ฮอตมากเราก็เหมือนอันนะตอนนั้นพระเยซูก็ฮอตเหมือนกันนะคะ พระเยซูก็ฮอตเหมือนกันพระองค์ไปที่ไหนก็จะมีผู้คนมากมายลายล้อมพระองค์นะคะ เพราะว่าอยากจะเห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำหรือว่าการรักษาของพระองค์ก็เช่นเดียวกับบาทิเมอัสเหมือนกันนะคะ บาทิเมอัสเนี่ยก็เป็นคนตาบอดคนหนึ่งที่อยากจะเห็นการอัศจรรย์ก็คือเขาก็อยากจะหายตาบอดนั่นเองนั่นคือปัญหาของบาทิเมอัสนะคะ เรามาเรียนรู้จากชีวิตของบาทิเมอัสว่าเราจะสามารถที่จะนำไปใช้กับชีวิตของเรายังไงว่าคำอธิษฐานแบบไหนที่ทำให้เราสามารถที่จะเห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้านะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ จากชีวิตของบาทิเมอัสก็คือว่าเราต้องอธิษฐานด้วยใจร้อนรนค่ะพี่น้อง เราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานด้วยใจร้อนรน ถ้าเราอยากจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราเจ็บป่วย เราอยากได้รับการรักษา เราเจอปัญหา เราเจอวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ หรือว่าความสัมพันธ์ หรือว่าปัญหาต่างๆ everything ในชีวิตของเราพี่น้อง ถ้าเราอยากจะเห็นการอัศจรรย์ เราอยากเห็นพระเยซูหยุดอยู่ เราอยากเห็นพระเยซูเนี่ยช่วยเหลือเรา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราต้องอธิษฐานด้วยใจที่ร้อนรน ในพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 47 บอกว่า เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าท่านเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่บาทิเมอัสเขาได้ทำก็คือเขาได้ร้องทูลเขาได้อธิษฐานด้วยเสียงดังนะคะ อธิษฐานด้วยใจร้อนรนก็คือว่าการอธิษฐานด้วยใจร้อนรนคือว่าการอธิษฐานที่ไม่ได้ไม่เลิกนะคะ ไม่หยุดในการที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้า ไม่ว่าจะเจอกับสิ่งใดอุปสรรคใดๆนะคะ เราก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยใจร้อนรน ด้วยความกระตือรือร้นเหมือนกับบาทิเมอัส บาทิเมอัสไม่สนใจสิ่งใดนะคะ บาทิเมอัสร้องเสียงดัง มากๆเพื่อที่จะให้เสียงของบาทิเมอัสเนี่ยทำให้พระเยซูได้ยินแล้วก็พระเยซูเนี่ยได้หยุดอยู่ที่เขาเช่นเดียวกับชีวิตของเราค่ะพี่น้องถ้าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่ได้รับคำตอบจากพระเจ้าได้รับการอัศจรรย์ผ่านคำอธิษฐานของเราเราต้องอธิษฐานด้วยใจที่ร้อนรนเหมือนกับบาทิเมอัสนะคะเป็นไงคะนั่นก็คือชีวิตของบาทิเมอัสเนาะแล้วก็อันที่สองค่ะพี่น้องเราจะอธิษฐานแบบไหนนะคะถึงจะทำให้เราได้รับการอัศจรรย์จากพระเจ้าอันที่สองก็คือว่าเราจะต้องจดจ่อที่เป้าหมายค่ะเราจะต้องจดจ่อที่เป้าหมายในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็จะพูดถึงบาทิเมอัสในบทที่10ข้อที่48ใช่ไหมคะมีพระคัมภีร์บันทึกว่ามีหลายคนห้ามให้เขานิ่งเสียแต่เขายิ่งร้องเสียงดังขึ้นว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆสำหรับชีวิตของบาทิเมอัสนะคะก็คือว่ามีอุปสรรคมีการขัดขวางก็คือคนรอบข้างก็บอกบาทิเมอัสอารมณ์ประมาณว่าตาก็บอดเนาะตาก็บอดแล้วก็โอ้โหเสื้อผ้าก็สกปรกแล้วยังจะมาร้องทูลพระองค์แล้วก็ร้องเรียกพระเยซูอยู่นั่นแหละนะคะว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าโปรดทรงเมตตาข้าพระองค์เถิดนั่นคือเสียงของบาทิเมอัสก็มีเสียงรบกวนก็คือว่ามีเสียงคนนะคะมาบอกบาทิเมอัสเสียงรบกวนเปรียบเสมือนอะไรคะพี่น้องก็เปรียบเสมือนกับอุปสรรคนะคะที่เรากำลังเจอหรือว่าคำพูดของคนนะคะบางทีในการที่เราจะรับใช้พระเจ้านะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็อาจจะมีเสียงรบกวนอาจจะมีคนข้างๆของเราที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติรับใช้ของเรานะคะหรือว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างเราลงทุนบางสิ่งบางอย่างเรารู้ว่าพระเจ้าให้เราทำสิ่งนี้แต่ว่าก็จะมีบางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้เราไม่มีศักยภาพเราไม่มีความสามารถนะคะเป็นเหมือนเสียงลบๆนะคะที่คอยเกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นเหมือนอุปสรรคในชีวิตของเรานะคะที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะได้รับการอัศจรรย์จากพระเจ้าก็หนุนใจผ่านชีวิตของบาทิเมอัสก็คือว่าเมื่อบาทิเมอัสเนี่ยจดจ่ออยู่ที่เป้าหมายเป้าหมายของบาทิเมอัสก็คือพระเยซูคริสต์เพราะว่าบาทิเมอัสเชื่อว่าถ้าพระเยซูคริสต์มารักษาเขาเนี่ยเขาจะต้องหายแน่ๆปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่คือปัญหาตาบอดยังไงเขาก็สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือความเชื่อของบาทิเมอัสนั่นก็คือการจดจ่อที่เป้าหมายของบาทิเมอัสไม่สนใจนะคะในอุปสรรคในเสียงรอบข้างยิ่งถ้าเป็นเสียงที่ลบๆนะคะคอยต่อว่าคอยพูดคอยนู่นคอยนี่คอยนั่นคอยซุบซิบนินทาบาทิเมอัสไม่ได้สนใจบาทิเมอัสทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือเขายิ่งร้องเสียงดังนะคะเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถที่จะช่วยชีวิตของเขาได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะหนุนใจเราในประการที่2ว่าคำอธิษฐานแบบไหนที่ทำให้เราได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าก็คือคำอธิษฐานที่จดจ่อไปที่เป้าหมายโฟกัสไปที่เป้าหมายโฟกัสไปที่พระเยซูคริสต์นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องคริสเตียนนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้ในคำอธิษฐานของเราเป็นไปได้ไหมที่เราอธิษฐานแล้วก็เราไม่พบการอัศจรรย์จากพระเจ้าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองไม่ได้จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายนะคะแบบบาทิเมอัสไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเยซูคริสต์นะคะไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเราอาจจะลังเล ในเป้าหมายของเราหรือเปล่าก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถได้รับคำตอบจากพระเจ้านะคะมาต่อเลยค่ะสำหรับประการที่3นะคะว่าคำอธิษฐานแบบไหนที่ทำให้เราได้เห็นการอัศจรรย์นะคะอันที่3ก็คือว่าละทิ้งความบาปค่ะพี่น้องอันที่3ก็คือการละทิ้งความบาปถ้าเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะนึกถึงชีวิตของบาทิเมอัสในมาระโกบทที่10ข้อที่50นะคะเมื่อพระเยซูเนี่ยหยุดอยู่ที่บาทิเมอัสนะคะแล้วก็พระเยซูเนี่ยรักษาบาทิเมอัสสิ่งที่บาทิเมอัสทำในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่50ก็คือว่าคนนั้นก็ทิ้งผ้าห่มเสียและลุกขึ้นมาหาพระเยซูนะคะพระเยซูสิ่งที่บาทิเมอัสทำก็คือการทิ้งผ้าห่มผ้าห่มหมายความว่าอะไรณตอนนั้นทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าบาทิเมอัสมีอาชีพขอทานใช่ไหมคะแน่นอนเราเคยเห็นขอทานแต่งตัวดีไหมส่วนมากถ้าเราเห็นขอทานนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ได้บูลลี่อาชีพขอทานนะคะแต่ว่าในสิ่งที่เรามองเห็นนะก็จะแบบว่าแต่งตัวเป็นไงคะเสื้อขาดขาดเก่าๆเหม็นๆใช่ไหมเพื่อแบบทำให้คนดูสงสารไม่มีเงินซื้อเสื้อใหม่อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นแบบนั้นก็เหมือนกันกับบาทิเมอัสนะคะณตอนนั้นเขาก็คือมีผ้าห่มเนาะในการคลุมร่างกายของเขาแล้วคิดดูว่าผ้าห่มของบาทิเมอัสเนี่ยจะซักด้วยน้ำหอมหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ก็คงไม่ใช่นะคะทุกคนแน่นอนก็คงจะเป็นผ้าห่มที่เต็มไปด้วยความเหม็นสาบนั่นเองนะคะเต็มไปด้วยกลิ่นอับเต็มไปด้วยความเหม็นสาบดังนั้นเนี่ยผ้าห่มเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรนะคะก็เปรียบเสมือนกับความสกปรกนั่นเองก็เปรียบเสมือนความสกปรกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นความบาปใดๆนะคะความบาปใดๆในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความเห็นแก่ตัวนะคะความไม่ซื่อสัตย์กันนะคะความขี้โกงความพูดไม่ดีความคิดไม่ดีนะคะอะไรก็ตามที่เป็นความบาปในชีวิตของเราถ้าเราอยากให้พระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์นะคะอยากให้พระเจ้าเนี่ยตอบคำอธิษฐานของเราเราจำเป็นที่จะต้องละทิ้งความบาปในทุกรูปแบบในชีวิตของเรานะคะหรือว่าความบาปเก่าๆตัวตนเก่าๆของเรานะคะที่ไม่ถวายเกียรติต่อพระเจ้าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้รับพระพรนะคะก็จะมีส่วนทำให้เราไม่ได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้านะคะดังนั้นให้ทุกคนตัดสินใจในประการที่3ก็คือว่าถ้าเราอยากเห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าคำอธิษฐานของเราเนี่ยได้รับคำตอบพี่น้องก็ต้องตัดสินใจละทิ้งความบาปบางคนอาจจะล่วงประเวณีอยู่อะไรอย่างนี้บางคนอาจจะพาลเกเรบางคนอาจจะเมาเหล้านะคะบางคนอาจจะมีชีวิตที่เสเพลนะถ้าเราอยากได้เห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าก็ให้เราละทิ้งสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยจะสามารถที่จะทำการอัศจรรย์แล้วก็อวยพรชีวิตของเราได้ดูอย่างบาทิเมอัสนะคะเขาก็ตัดสินใจทิ้งนะคะผ้าห่มชีวิตเก่าของเขาแล้วก็ก้าวเดินมีชีวิตใหม่กับพระเยซูคริสต์นั่นเองเป็นไงคะ3ข้อแล้วนะคะสำหรับชีวิตของบาทิเมอัสที่หนุนใจเราว่าคำอธิษฐานแบบไหนนะคะที่ทำให้เราได้เห็นการอัศจรรย์เนาะหนึ่งก็คือว่าเราต้องอธิษฐานด้วยใจที่ร้อนรนค่ะพี่น้องไม่ได้ไม่เลิกไม่หยุดในการอธิษฐานนะคะอันที่2เราต้องจดจ่ออยู่ที่เป้าหมายเป้าหมายเราคือใครคะคือพระเยซูคริสต์คือพระเจ้าผู้เดียวที่จะทรง ช่วยเราได้และอันที่3ก็คือว่าเราต้องละทิ้งความบาปอะไรที่ถ่วงชีวิตของเราอะไรที่เป็นบาปที่เกาะแน่นเราต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะคะเพื่อพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ได้ในชีวิตของเราแล้วก็ประการที่4สุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือว่าอธิษฐานด้วยความเชื่อค่ะอันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะคะในมาระโกบท10ข้อ52พระคัมภีร์บันทึกว่าพระเยซูตรัสแก่เขาว่าจงไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายปกติแล้วในทันใดนั้นคนตาบอดนั้นก็เห็นได้และได้เดินทางตามพระองค์ไปในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่าพระเยซูเนี่ยทรงรักษาบาทิเมอัสนะคะและก็เมื่อพระองค์รักษาบาทิเมอัสเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเห็นแก่ความเชื่อนะคะความเชื่อของเจ้ากระทำให้เจ้าหายเป็นปกติดังนั้นเนี่ยคำอธิษฐานที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้าหรือว่าคำอธิษฐานที่จะทำให้เราเห็นการอัศจรรย์คำอธิษฐานนั้นจะต้องเป็นคำอธิษฐานที่ประกอบไปด้วยความเชื่อความเชื่อคืออะไรในพระธรรมฮิบรูบทที่11ข้อที่1บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงและจะเป็นจริงดังนั้นสิ่งที่บาทิเมอัสมีก็คือว่าบาทิเมอัสมีความหวังใจค่ะพี่น้องมีภาพล่วงหน้าว่าเขาเนี่ยเมื่อพระเยซูเนี่ยมารักษาเขานะคะเขาจะเนี่ยตาของเขาที่เคยบอดสนิทเนี่ยเขาจะสามารถที่จะกลับมาเป็นปกติมันเป็นภาพที่บาทิเมอัสเห็นว่าพระเยซูจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ในชีวิตของบาทิเมอัสก็หนุนใจชีวิตของเรานะคะว่าถ้าเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคต่างๆนานาที่เราเจออยู่ณช่วงเวลานี้แล้วเรารู้สึกว่าคำอธิษฐานของเราไม่ได้รับคำตอบคำอธิษฐานของเราเนี่ยไม่ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าพี่น้องก็ต้องไปทบทวนดูว่าในคำอธิษฐานของเราเราเชื่อจริงๆไหมเหมือนบาทิเมอัสไหมที่เขาเชื่อว่าพระเยซูนะคะสามารถที่จะช่วยเขาได้เขาหวังใจในพระเยซูคริสต์ถ้าเราเป็นคนที่มีคำอธิษฐานแบบบาทิเมอัสเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็จะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเชื่อว่าพระเยซูสามารถช่วยได้ในปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจใดๆนานานะคะที่เรากำลังเผชิญอยู่ถ้าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเนี่ยพระเจ้าก็จะพร้อมที่จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรานะคะวันนี้ก็สั้นมากๆที่จะหนุนใจพี่น้องนะคะสำหรับหัวข้อที่มีชื่อว่าคำอธิษฐานที่ทำให้เห็นการอัศจรรย์ทบทวนกันนิดนึงนะคะคำอธิษฐานที่ทำให้เราเห็นการอัศจรรย์1ก็คืออธิษฐานด้วยใจที่ร้อนรนนะคะ2ก็ต้องจดจ่อที่เป้าหมายนะคะพี่น้องไม่ได้ไม่เลิกไม่หยุดอธิษฐานจนกว่าพระเจ้าจะตอบเรานะคะ3ก็คือว่าละทิ้งความบาปทุกสิ่ง everything ในชีวิตของเราอะไรที่เกาะชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราไม่เจริญก้าวหน้าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราไม่เติบโตพี่น้องต้องตัดสินใจนะคะละทิ้งความบาปนะคะแล้วก็อันที่4ก็คือว่าสำคัญมากๆเราต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อเชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ประทานให้เราจะต้องเห็นภาพล่วงหน้าว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตของเราค่ะเอาละค่ะพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องก็จะได้รับพระพรแล้วก็สามารถที่จะนำพระวจนะคำในตอนนี้หนุนใจพี่น้องเสริมสร้างชีวิตของพี่น้องให้เติบโตกับพระเจ้านะคะแล้วก็เอ็มก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ท่านยังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะแล้วก็ท่านอยากจะเปิดใจ รู้จักกับพระเจ้านะคะแล้วก็ลองอธิษฐานกับพระเจ้าเอ็มก็มีหลักการง่ายๆในการอธิษฐานกับพระเจ้าของเรามี3อย่างด้วยกันนะคะ1ก็คือว่าให้พี่น้องนะคะนึกถึงว่าเรากำลังอธิษฐานกับใครนะคะก็คือนึกถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และก็แผ่นดินโลกพี่น้องดูในสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรานึกถึงพระเจ้าองค์นี้เนาะอันที่2นะคะก็คือเรื่องที่ราวที่เราอยากจะอธิษฐานนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพครอบครัวหรือว่าปัญหาใดๆที่พี่น้องเจอก็อธิษฐานได้นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะให้พี่น้องลงท้ายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะแค่เป็นคำพูดสั้นๆแค่นี้นะคะพี่น้องก็สามารถที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าของเราได้แล้วนะคะพระเจ้าก็จะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องเอ็มเชื่อว่าวันนี้พี่น้องก็จะรับพระพรแล้วก็จะนำพระวจนะที่เอ็มได้หนุนใจนะคะไปปรับใช้ในชีวิตของพี่น้องเพื่อชีวิตของเราหรือว่าคำอธิษฐานของเราจะได้เห็นการอัศจรรย์เหมือนชีวิตของบาทิเมอัสนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะคลิปวิดีโอนี้แล้วก็กด Subscribe ในช่อง Ruamnimit Channel ของเราด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะใน EP ที่3 เอ็มก็จะมีเรื่องราวดีๆมาหนุนใจพี่น้องนะคะทำพระวจนะจากเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ให้กลายเป็นเรื่องสนุกค่ะวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะ